สวัสดีค่ะ วันนี้ยายกุ้งก็พามาชมต้นมะนาวนะคะ พี่น้องนะดูสิ ป๊าดพี่น้องมึงด้วยนี่นะ พูดนะจ๊ะ เพิ่นบอกว่าให้กินได้จ้ะเพราะฉะนั้นหน่วยนี้ยายกุ้งขอเก็บนะคะนะ <laughs> พี่น้องเบิ้ง พูดนะ น่าจะเป็นมะนาวแป้นค่ะหน่วยเบลอเลย เพิ่นบอกว่าให้เก็บกินได้เด้อว่าซั่นว่า แต่ว่าข่อยบ่เคยมาเก็บหรอกจ้ะแต่ว่ามื้อนี้เห็นหน่วยใหญ่จะขอหน่วยหนึ่งจ้ะ อันนี้เป็นมะนาวนะคะ เพื่อนนะ เจ้าของบ้าน ผู้ดูแลนะคะเขาปลูกเอาไว้ค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ เป็นธรรมดาค่ะ เวลาใครที่เขาใจดีกับเราเราก็จะเกรงใจเขานะเพื่อนนี่ค่ะ โอ้พี่น้องเบิ้งข้างบนจ้ะเห็นไหม เนี่ย ดกอยู่นะคะดูสิเป็นช่อๆเลย คุณนะคะ ดกค่ะกำลังเป็นลูกเล็กๆๆแล้วก็จะเขาจะมีบางลูกที่เขาร่วงนะคะ พี่น้องนี่ค่ะ เขาร่วงลงพื้นนะยายกุ้งอ่ะเมื่อก่อนเนี่ย เคยมีมะนาวมีสวนมะนาวไม่ใช่สวนเราเป็นต้นนะคะไปเก็บเป็นลูกที่ร่วงนะคะเอามากินมันขมเลยพี่น้อง แต่ว่ากินเองได้แต่ว่าจะไปให้ใครให้ใครต้องเก็บจากต้นแล้วก็เขียวๆแบบนี้นะคะ เคยเก็บเหลืองๆไปให้คนแล้วเขาแบบ เขาทำหน้าไม่ค่อยดีแล้วตอนแรกเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกพอมาตอนหลังอ้าวมะนาวเหลืองเนี่ยคือมะนาวที่ว่าไม่โอเคเท่าไหร่เพราะว่าเปลือกเขาจะไม่หอมนะคะ เพื่อนนะนี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะ ว้าวดกอยู่นะคะดูสิเนาะ เป็นพวงๆกันเลยทีเดียว ไม่ใช่ของยายกุ้งนะคะ ของเจ้าของเขาค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพวงอยู่ข้างล่างนะคะพี่น้องป๊าดน้องพวกนี้จ้ะคุณนะ ไม่ได้ฉีดยานะคะ เพื่อนตามธรรมชาติสวยงามมากๆค่ะ